เอาละครับผมขอสนับสนุนช่องโดยนะครับผม TBK นะครับผมก็เป็นเพจในเรื่องของการเติมเกม Summoner War นะครับผมสำหรับเกม Summoner War นะครับผมจะเป็นแพ็กเกจต่างๆนะครับผมที่ทาง Summoner War เขาจัดมาซึ่งราคาก็ค่อนข้างถูกเลย เอาเลยครับผมกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Summoner War ทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ผมเช่นเคยนะครับผมนายวันนะฮะสำหรับวันนี้ทุกคนผมอยากจะมาพูดถึงในเรื่องของไวรัสที่กำลังแพร่ระบาดณปัจจุบันนี้ก็คือในเรื่องโควิด -19 นั่นเองนะครับผมก็ หลายคนนะครับผมก็บ่นกับผมในระดับหนึ่งคือว่าเอ้ยได้พักงานอะไรอย่างนี้ผมก็เข้าใจนะครับผมว่าช่วงนี้มันเจอวิกฤตจริงๆครับสิ่งที่ผมเป็นห่วงทุกคนก็คือในเรื่องของสุขภาพต่างๆของคนดูของผมนะครับแล้วก็คนที่ติดตามด้วยนะครับ และส่วนหนึ่งที่ทำงานนะครับก็บ่นเหมือนกันว่าเอ้ยทำงานหนักมากๆเลยซึ่งส่วนตัวเองผมก็อยู่ฝั่งทำงานด้วยครับผมทำงานมาแล้วประมาณ 12 ถึง 15 ชั่วโมงต่อวันได้นะครับเผลอๆอาจจะมากกว่านั้นด้วยซ้ำนะครับผมเข้าใจมากๆว่าเอ้ยมันเหนื่อยมากทุกคนและที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับผมก็คือ ทุกคนไม่อยากติดโรคนี้ครับผมและทุกคนหรือนัก Starcaster หลายๆคนก็เป็นห่วงเหมือนกันนะครับทาง Summoner War เองก็เป็นห่วงด้วยนะครับผมเองก็เป็นหนึ่งในทีมงานของ Summoner War ถึงแม้จะไม่เป็นทางการสักเท่าไหร่ผมเองก็อยากให้ทุกคนนะครับผมทำตามข้อระวังหรือข้อที่เขาแนะนำมาว่าให้อยู่บ้านนะครับแล้วก็เวลาออกไปไหนให้ใส่แมสปิดปากด้วยนะครับผมสิ่งที่ผมต้องการที่สุดก็คือให้คนดูของผมเนี่ยไม่ติดในเรื่องของ ไวรัสโควิด -19 หรือเป็นโรคพวกนี้นะครับผมไม่ต้องการที่จะให้ทุกคนมาเป็นโรคนี้เลยเพราะว่าเท่าที่อ่านข่าวมาก็คือประเทศไทยเนี่ยมีอัตราการติดเชื้อที่สูงขึ้นมากๆนะครับผมแล้วก็ คาดหวังว่ามันคงจะไม่สูงไปกว่านี้นะครับผมก็อยากจะเป็นหนึ่งในกำลังใจให้หลายๆคนนะครับผมที่ทำงานสู้ต่อไปครับมันลำบากมากๆในช่วงนี้ครับสักวันมันต้องผ่านไปได้แน่ๆครับผมไม่ขึ้นผมว่ามันน่าจะไม่นานเกินไปอ่ะผมว่าอึดใจเดียวเราก็น่าจะผ่านไปด้วยกันได้นะครับผมสำหรับใครที่พักผ่อนอยู่บ้านก็ถือว่าช่วงนี้เป็นโอกาสดีแล้วกันที่เราจะได้อยู่กับครอบครัวและที่สำคัญไปกว่านั้นครับจงใช้เวลานะครับผมที่เราได้อยู่กับครอบครัวหรือคนที่เรารักหรือเวลาช่วงที่เราว่างเนี่ยให้มันเป็นประโยชน์ที่สุดนะครับในการสร้างสรรค์ต่างๆในการทำสิ่งที่เราอยากจะทำนะครับผมลองทำดูในช่วงที่วันหยุดก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็ระวังตัวเองให้มากๆด้วยนะครับผมเองเป็นห่วงมากๆเลยนะครับเนื่องจากว่าเจอ inbox มาค่อนข้างเยอะนะครับก็ตอนแรกก็ไม่ได้อยากทำคลิปมาหรอกนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ ด้วยความที่ว่าเป็นห่วงจริงๆนะครับเพราะว่ามีน้องคนหนึ่งที่ติดตาม ช่องของผมเนี่ยได้ทำการ inbox มาผมแล้วก็บอกว่าเขาได้ทำการมีภาวะสุ่มเสี่ยงในการติดเชื้อโรคแล้วนะครับผมในการติดโรคโควิด -19 นะครับแล้วก็ขอคำแนะนำของผมด้วยนะครับส่วนตัวเองผมเองก็ไม่ได้รู้วิธีการรักษาหรือก็ไม่ได้รู้วิธีการแบบปฏิบัติตัวยังไงนะแต่ว่าส่วนตัวเองผมเวลาออกไปข้างนอกก็จะปิดปากใส่ปิดแมสเรียบร้อยแล้วก็ซื้อเจลล้างมือนะครับในการที่เราสัมผัสกับ วัตถุต่างๆที่มันเป็นสิ่งที่เขาจับอย่างเช่นประตูเงี้ยพอจับเสร็จปั๊บผมก็จะทำการล้างมือด้วยแอลกอฮอล์พอดีนะครับสำหรับใครที่ไม่มีแต่ว่าแมสตอนนี้แพงมากนะครับผมสำหรับใครที่ขายแมสก็อย่าพยายามเก็งกำไรเยอะจนเกินไปเก็งได้แต่ไม่ต้องเยอะมากก็ได้นะครับเพราะว่าเราต้องเข้าใจด้วยนะครับว่าตอนนี้เราเองก็ ไม่ได้ มีรายได้แล้วนะครับหลายคนอาจจะไม่ได้มีรายได้แล้วเพราะว่าหยุดงานนะครับก็ช่วยๆกันเนาะสำหรับใครที่ จะว่ายังไงดีสำหรับใครที่ติดอันนี้ผมเองค่อนข้างที่จะเศร้ามากๆนะครับเพราะว่ามีคนดูที่ติดด้วยก็ แนะนำนะครับพยายามให้กำลังใจตัวเองเยอะๆเนาะแล้วก็ผมเชื่อว่ามันก็คงไม่ได้ร้ายแรงมากถ้าเราสู้กับมันนะครับผมเป็นกำลังใจให้น้องคนหนึ่งจริงๆผมไม่ขอ เอ่ยชื่อแล้วกันเนาะได้ยินข่าวมาก็รู้สึกช็อกพอสมควรเหมือนกันก็หวังว่าน้องคนนั้นที่มาปรึกษาผมจะได้ดูคลิปนี้แล้วก็จะได้คุยกันไปเรื่อยๆเนาะเราคงไม่ได้จากกันไปไหนในวันๆเร็วๆนี้หรอกนะครับผมเป็นกำลังใจให้สู้ๆนะครับผม ขอบคุณมากครับที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับผมสำหรับผมนะครับนายวันนะครับผมก็เป็นหนึ่งใน Star Caster นะครับผมเป็นห่วงนะครับแล้วก็รักทุกคนมากๆจริงๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวแล้วนะครับบ๊ายบาย